ดูอย่างไฟเตอร์มันเป็นหมามันยังรู้เลยว่า ทำยังไงถึงจะซื่อสัตย์กับเจ้านายของมัน <laughs> มันไม่เหมือนบางคนด้วยซ้ำที่ มีสมองเป็นคนด้วยซ้ำแต่ยังเลวกว่าหมาอีก
นี่มึงด่ากูเหรอ
อ้าวคุณจิเป็นแบบนั้นเหรอครับ
ไฟเตอร์ เอ้าในสอง เห็นไฟเตอร์หรือเปล่า
ไม่เห็นเลยครับผม
นี่ ฉันซื้อปลอกคอใหม่มาให้ ไม่รู้ไปไหนอ่ะ
เอาแล้วปลอกคออันเก่าล่ะครับ
ฉันเห็นมันขาดติดอยู่กับโซ่อ่ะ ฉันก็เลยเอาไปเก็บไว้ในโรงเก็บของ
อืม
เดี๋ยว นายจะไปไหน
ก็ไปเอาปลอกคอเก่า
เอาทำไมอ่ะ ก็มันขาดแล้ว
เอามาซ่อม
ซ่อม
คือคุณปรเมศเขาเคยบอกไว้นะครับว่าเขาสั่งทำให้กับเจ้าไฟเตอร์เป็นพิเศษเลยอันนั้นผมก็เลยคิดว่าอยากจะลองเอามาซ่อมดู
ปลอกคอมันพังแล้ว แกจะเอาไปทำไมวะ
ผมแค่อยากเก็บไว้เพราะมันเป็นของคุณปรเมศเขาครับ
<laughs> ดูแกนี่จะซื่อสัตย์กับคุณท่านมากเลยนะ ขนาดว่าคุณท่านตายไปแล้วแกก็ยังซื่อสัตย์กับท่านอีก
ไอ้เรื่องความซื่อสัตย์เนี่ยมันไม่เกี่ยวหรอกครับว่าเขา เป็นหรือตาย ดูอย่างไฟเตอร์มันเป็นหมามันยังรู้เลยว่า ทำยังไงถึงจะซื่อสัตย์กับเจ้านายของมัน <laughs> มันไม่เหมือนบางคนด้วยซ้ำที่ มีสมอง เป็นคนด้วยซ้ำแต่ยังเลวกว่าหมาอีก
นี่มึงด่ากูเหรอ
อ้าวคุณจิเป็นแบบนั้นเหรอครับ
ถ้ามึงหยิบไปกูจะแจ้งตำรวจว่ามึงขโมยของ แล้วไล่มึงออกไปซะ